สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม พบกับผมมหาแหม่งครับวันนี้มาอัปเดตแปลง เก้าแปดสาม ที่ จะครบอายุในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับผมก็คือวันนี้วันที่ แปดสิบแปด แล้วนะครับ จะครบอายุ เก้าสิบ วันก็คือในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ นะครับผมก็ตอนนี้ โดนลมไปเนาะก็ราบเรียบไปบางส่วน นะครับผมในส่วนไหนที่ต้นสวยๆงามๆนะครับผมแปดส่วนที่เกี่ยวไปก็อัปเดตกันไปแล้วนะครับผมก็ได้เกินไร่เกินนามานิดหน่อยนะครับผมซึ่งถ้าเป็นฤดูที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นประทับใจนะครับเนื่องจากว่าปกติแล้วมันก็จะเอายากหน่อยนะครับผมสำหรับเกินไร่เกินนาเหมือนเดิมครับแปลงนี้ก็ฉีด สาร ทั้งหมด ที่เป็นจัดการโรคแมลงก็สี่หนสี่ครั้งนะครับแล้วก็ คุมเลนหนึ่งครั้งคุมค่าหนึ่งครั้งตอนแรกก็จะคุมเลนคุมค่าทีเดียวก็มันทำไม่ได้นะครับผมเนื่องจากฟ้าฝนนะครับผมก็เลยต้องเลื่อนมานะครับผมก็กลายเป็นว่า ฉีดที่เป็นป้องกันกำจัดเชื้อราหนอนเนี่ยทั้งหมดสี่ครั้งแล้วก็ ที่เป็นคุมคุมเลนอีกสองครั้งนะครับใส่ปุ๋ยก็คือสองครั้งนะครับผมอย่างที่อัปเดตบอกไปนะครับผมเนาะท่านใดที่เอาไปทำตามได้ผลดีไม่ดียังไงก็แนะนำกันบ้างนะครับผมเนาะวันนี้ก็ข้าวสุก ถ้าอีกสองวันถ้าตามกำหนดอายุนะครับผมก็คงจะได้พอดีนะครับแต่ทีนี้มันมีอยู่แปลงหนึ่งแอ่งหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าอ่าตอนนั้นมันข้าวมันอานยายาฆ่ายาฆ่าหญ้านะครับผมซึ่งเอามาใส่ทีหลังมันทำให้ข้าวนั้นสตันไปประมาณ สองสาม วันซึ่งก็อาจจะเลื่อนวันเก็บเกี่ยวไปตกประมาณวันวันเสาร์หรือประมาณนี้นะครับผมก็ดูอาการกันอีกทีตอนนี้ มีภาวะความชื้นค่อนข้างสูงนะครับผมน้ำปล่อยแล้วนะครับน้ำปล่อยแล้วนะครับผมฝั่งขวานี่เป็นฝั่งขวานี่เป็นพันห้าสี่ห้าหนึ่งซึ่งจะ ห่างกันอยู่ประมาณห่างกันอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมก็ใกล้เคียงกันนะครับผมก็จะเห็นว่ามีความเขียวต่างกันอยู่แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่าพันแปดเก้าเนี่ยนะครับก็ถ้าตามอายุก็คือพฤหัสเนี่ยเกี่ยวได้แน่นอนนะครับผมข้าวก็ลักษณะเม็ดก็ดูดีอยู่นะครับผมเนี่ยนะครับผมก็จะเห็นว่าใสดีนะครับผม ที่หลายคนหลายท่านนะครับผมบอกว่าทำตามสูตรนี้จริงหรอใส่ปุ๋ยจริงหรอนะครับผมก็ตามนี้เลยครับผมเท่าเท่าที่ผมบอกมาทั้งหมดนะครับผมก็คือใส่ตามนี้เลยใครเอาไปทำตามแล้วไม่ได้ผลตามนี้ก็เอาจริงๆก็คืออยู่ที่พื้นแล้วนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับผมแต่ละที่แต่ละพื้นมันไม่เหมือนกันนะฮะดังนั้นการที่จะเอาสูตรเดียวกันไปทำให้เหมือนกันให้ได้เหมือนกันเป็นไปไม่ได้นะครับผมมันอยู่ที่การเอาไปปรับประยุกต์ใช้นะครับผมก็ตอนนี้สำหรับสำหรับผมเองนะครับผมก็รู้สึกว่ามันก็ยัง พอใจนะครับผมพอใจกับผลที่ออกมานะครับเพราะว่าข้าวมันก็ดูดีตามสภาพที่เราอยากได้อยู่นะครับซึ่งก็กลายเป็นผลผลิตออกมาตอนนี้นะครับผมแปลงนี้ก็กะว่า เกี่ยวเสร็จไปนะครับผมก็กะว่าจะหว่านต่อนะครับผมตอนนี้ได้พันธุ์ข้าวแปดเก้ามานะครับผมแปดที่เป็นแปดเก้าเลยก็คือมันก็จะเป็นพันธุ์ เขาก็เทียบเคียงกันนะครับผมระหว่างเก้าแปดสามเนาะมันขึ้นอยู่กับผู้ผลิตแล้วกันนะครับผมก็คือแปดเก้าเหมือนกันนั่นแหละเนื่องจากว่าก็อย่างที่บอกไปนะเหตุผลที่ต้องเลือกพันธุ์นี้บ่อยๆเพราะว่าหนึ่งแหละในเรื่องของผลผลิตในเรื่องของอายุที่มันสั้นนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการจัดการของข้าว วัชพืชหรือข้าวดีดนะครับผมผมก็สามารถที่ยังใช้การได้อยู่นะครับผมซึ่งในเรื่องของราคา มันก็ยังไม่ได้หนีกับพวกราคาของข้าว พันธุ์ที่เป็นเป็นข้าวหนักมากๆนะครับผมเนาะอันนี้ก็ อยู่ในเรทยังพอรับได้นะครับผมเป็นข้าวเมล็ดยาวใหญ่นะครับเนาะนะเป็นข้าวเมล็ดยาวใหญ่ซึ่งซึ่งเรา ทำเป็นข้าวเมล็ดสั้นบ้างนะฮะแต่ว่าเราก็รู้ว่าถ้าเราทำสั้นเลยนะครับผมราคามันก็จะไม่ดีเท่าพวกเมล็ดยาวใหญ่อย่างนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้นะผมที่เห็นออกมาอย่างเงี้ยครับผมก็คือผลผลิตมันก็ ผมก็ประทับใจนะมันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้มีเมล็ดลีบอะไรมากมายนะครับผมเนี่ยซึ่งเราทำนาเนี่ยถ้าเมล็ดมันไม่ลีบนะครับผม มันก็จะน้ำหนักมันก็จะดีอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็คาดหวังไว้ที่เกวียนเหมือนกันนะครับเพราะว่าพันแปดสิบที่เกี่ยวไปยังได้เกวียนนะครับผมพันนี้ก็คาดหวังไว้ที่เกวียนเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีครับว่าจะได้หรือไม่ได้ดียังไงนะครับผมก็อัปเดตกันนะครับผมท่านใดที่มีคำถามสงสัยเนาะฤดูหน้านี้นะครับผมฤดูนี้ท่านใดที่กำลังจะเริ่มหว่านนะครับผม จุดเสี่ยงเลยนะครับผมจุดเสี่ยงเลยก็คือฟ้าฝนในช่วงหว่านนี้ไม่มีปัญหาแล้วแหละนะฮะข้าวก็อาจจะสตันช่วงแรกๆหน่อยนะครับผมในช่วงที่หว่านใหม่นะครับผมแต่มันจะไปงอแงเอาตอนที่ออกรวงไม่สม่ำเสมอวิธีการเตรียมรับมือมันก็คือเราต้องบำรุงตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กนะครับผมเนาะอย่าให้ขาดปุ๋ยอย่าให้ขาดยาเป็นอันขาดนะครับผมเห็นบอกว่าข้าวเขียวดีอยู่งามดีอยู่แล้วไม่ใส่ปุ๋ยไม่ฉีดยาอันนี้ผมไม่แนะนำนะนะครับผมแต่ถ้าเกิดท่านใดบอกว่าเออ save ต้นทุนลดได้รับได้เงี้ยก็แล้วแล้วแต่สะดวกนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะบำรุงเต็มที่เพื่อที่ให้ข้าวนั้นออกรวงอย่างสม่ำเสมอแล้วมันก็เก็บเกี่ยวได้สม่ำเสมอด้วยนะครับปุ๋ยยาผมจะใส่ แทบจะเหมือนเดิมนะครับผมถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ปลายมือนะครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในช่วงที่ก่อนเราเก็บเกี่ยวประมาณกุมภามีนาเนี่ยนะครับผมในช่วงนั้นที่เราเก็บเกี่ยวเนี่ยก็คือมันจะเจอพวกเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะฮะวิธีการก็คือเราช่วงท้องกับช่วงที่ออกรวงก่อนที่เราจะฉีดครั้งสุดท้ายนะครับผมเราต้องใส่สารป้องกันกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลไปด้วยนะครับผมเพื่อที่จะลดปัญหาในการเข้าทำลายนะครับผมก็คือ อ่าที่น่ากังวลก็น่าจะมีประมาณนี้ส่วนปุ๋ยฮอร์โมนนะครับผมถ้าไหนที่บอกว่าฉีดอะไรได้ไม่ได้นะครับผมก็ ตามแต่จะพิจารณาเนาะนะครับผมตามแต่จะพิจารณาสำหรับผมผมก็จะใช้เหมือนเดิมนะครับผมส่วนมีอะไรปรับเปลี่ยนไหมก็อาจจะมีตัวกระตุ้นบ้างนะผมถ้าข้าวมันไม่ยืดไม่ไปอย่างที่ควรจะเป็นนะครับผมอาจจะมีตัวกระตุ้นบ้างนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะยึดแผนเดิมที่ผมได้ทำบอกต่อกันกับทุกคนทุกท่านนะครับผมส่วนการใส่ปุ๋ยเนาะเดี๋ยวผมจะเอาวิธีการมามานั่งเล่ากันมาแลกเปลี่ยนกันอีกอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมสำหรับการใส่ปุ๋ยเราควรเลือกปุ๋ยยังไงเราควรใส่ปุ๋ยตอนไหนฮอร์โมนฉีดอะไรตอนไหนตอนไหนนะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวมานั่งพูดคุยกันอีกคลิปวิดีโอหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมวันนี้เป็นคลิปวิดีโออัปเดตในเรื่องของ เก้าแปดสาม ก็คาดว่าใน สามสี่ วันนี้นะครับผมคงต้องได้เกี่ยวแน่นอนนะครับผมถ้าตามอายุเองจริงแปลงนี้ก็คืออีกสองวันจะต้องเกี่ยวแล้วนะครับผมต้องเกี่ยวแล้วแต่ทีนี้ก็คืออย่างที่บอกไปนะครับผมบางจุดที่มันอานยามันก็ยังเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องรอไปทีเดียวกันพร้อมกันนะถ้าจะรอกันแบบเกี่ยวแปลงนั้นทีเกี่ยวแปลงนี้ทีมันมันลำบากการจัดการเนาะนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าในมีปัญหาสงสัยนะครับผมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเหมือนเดิมเช่นเคยครับกับข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวหนักข้าวเบานะครับผมเนาะปัญหาในนาข้าว ใครเจอปัญหาใดอยู่ ก็เอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับผมตรงไหนที่พอช่วยเหลือกันได้ตรงไหนที่พอดูแลช่วยกันได้นะครับผมผมก็ที่พร้อมที่จะให้คำพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับผมอย่าให้ว่าอย่าเรียกว่าเป็นคำแนะนำอย่าให้เรียกว่าเป็นที่ปรึกษาอะไรเลยนะครับผมก็คือเราแลกเปลี่ยนกันนะครับผมอยากให้ทุกคนทุกท่านได้ผลผลิตที่ดีๆนะครับผมไปจัดจำหน่ายแล้วก็ได้มีกำลังใจในการสู้ต่อในแรงถัดไปในแปลงถัดไปนะครับผมโอเคครับผมวันนี้อัปเดตกันแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ลาไปกับบรรยากาศ เก้าแปดสาม พร้อมเก็บเกี่ยวครับผมสวัสดีครับ